ร้อนแดดมากๆเลยทอฝันกลับมา ร้อนมากเลย โอ้แต่ทอฝันเนี่ยแน่นอนจริงๆเลย ขยันเล่นทั้งวันเลยเนี่ยแดดเปี้ยงเปี้ยง บ่ายโมง บ่ายโมงออกมาเล่นโอ้โหขยันมาก นี่คือทอฝัน โอ้โห ติดอะไร
อยู่น้ำแดดปูล้มเลยเห็นไหม
เหรอ ไป ไปพอแล้ว เข้าบ้านได้แล้วโอ้เล่นเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย พอแล้วชั่วโมงหนึ่งแล้ว เหงื่อแตกเสียแล้วไปไหนแล้วเนี่ยเข้าบ้าน ทอฝัน เข้าบ้านเข้าบ้าน จะไปไหนอ่ะ นี่บ้านอยู่ทางนี้ สนามเด็กเล่นเขาไม่เปิด มันร้อน มาเร็วๆกลับ
เล่นก่อน